สวัสดีค่ะ พอดีที่บ้าน Papa ปกป้อง Jaidee มีรูปหล่อของหลวงพ่อเงินอยู่หนึ่งองค์นะคะ ก็เลยอยากรู้ประวัติของท่าน ก็เลยไปหามานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ หลวงพ่อเงินพุทธโชติมีนามเดิมว่าเงิน เกิดเมื่อวันศุกร์เดือนสิบปีฉลู ตรงกับวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันสามร้อยสี่สิบแปด หลวงพ่อเงินพุทธโชติเป็นชาวบ้านบางคลาน อำเภอบางคลาน จังหวัดพิจิตร เป็นบุตรคนที่สี่ บิดาของท่านชื่ออู เป็นชาวบ้านบางคลาน มารดาของท่านชื่อฟัก เป็นชาวบ้านจังหวัดกำแพงเพชร ตรงกับสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แห่งรัตนโกสินทร์ มีพี่น้องรวมทั้งสิ้นหกคนด้วยกัน มีพี่น้องร่วมบิดาเดียวกันทั้งหมดหกคน คนที่หนึ่งชื่อพรหม คนที่สองชื่อทัพ คนที่สามชื่อทอง คนที่สี่ชื่อเงิน คนที่ห้าชื่อหล่ำ คนที่หกชื่อลอด เมื่อปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบหก หลวงพ่อเงินอายุได้ห้าขวบ นายช่วงซึ่งเป็นครูของท่านได้พาหลวงพ่อเงินไปอยู่กรุงเทพ จนกระทั่งหลวงพ่อเงินเติบโตเข้าศึกษาเล่าเรียนได้จึงได้นำหลวงพ่อเงินไปฝากไว้ที่วัดตองปู วัดชนะสงคราม เพื่อให้เล่าเรียนหนังสือที่วัดชนะสงครามตลอดมา จนหลวงพ่อเงินอายุได้สิบสองปี จึงได้บรรพชาเป็นสามเณร เมื่ออายุครบบวชท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดชนะสงคราม ฉายาพุทธโชติ แล้วหลวงพ่อเงินท่านได้จำพรรษาเพื่อปฏิบัติธรรมวินัย เรียนทางวิปัสสนากรรมฐานอยู่ได้สามพรรษา ขณะที่ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดชนะสงคราม ท่านได้ไปถวายตัวเป็นศิษย์เพื่อศึกษาศิลปะวิทยาคม ตลอดจนเรียนวิปัสสนาธุระ ในทางเมตตามหานิยม และคงกระพันชาตรี จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม ต่อมาหลวงพ่อเงินย้ายมาจำพรรษาที่วัดบางคลาน วัดหิรัญญาราม จังหวัดพิจิตร ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมาก เป็นที่รู้จักกันในชื่อหลวงพ่อเงิน หรือหลวงปู่เงิน ในสมัยนั้นมีผู้คนมาให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์ให้ไม่ขาดสาย ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่มีชื่อเสียงโด่งดังต่อมาก็มีหลายท่าน นอกจากนี้ศิษย์ฆราวาสก็คือเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ท้ายที่สุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์และได้รับสมณศักดิ์เป็นท่านเจ้าคุณ ฝ่ายวิปัสสนาจารย์ หลวงพ่อเงินท่านได้มรณภาพด้วยโรคชรา เมื่อวันศุกร์เดือนสิบแรมสิบเอ็ดค่ำปีมะแม เวลาตีห้าตรงกับวันที่ยี่สิบกันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง อายุรวมได้ร้อยสิบเอ็ดปี พรรษาเก้าสิบ ณ วัดวังตะโก ตำบลบางคลาน อำเภอบางคลาน จังหวัดพิจิตร คงไว้แต่เรื่องราวอันเป็นปาฏิหาริย์มากมาย นับว่าท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีอายุยืนนานมากที่สุดรูปหนึ่ง หากคลิปนี้มีประโยชน์และเป็นที่สนใจ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Papa ปกป้อง Jaidee ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ